ผมแต่ค่อยว่า
มันแสบเนาะสิว่าเนี่ยว้า
โอ้
โอ้ยเนาะจะเป็นมากคือลุงเอกมึงเนาะ
มาเอียคือว่าบ่ให้ซุ่มให้เสียงแท้ลูก มันดังอยู่
เออ
มาสาทำเป็นลีลาเด้อ
สวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องนี่แหละ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันพี่น้องคนที่อยู่ในไลฟ์สดเด้อค่ะไลฟ์สดกลุ่มเปิด พี่น้องเขากลุ่มนะเด้อค่ะวันนี้มีกลุ่มปิด
ค่ะ
มื่อนี้เล่นไปหยังมื่อนี้
มื่อนี้เล่นเป็นอันเป็นหยังวะ
เล่นเป็นไพ่ดำบ่
เป็นไพ่ดำจ้ะ
ไพ่ดำเนี่ยมื่อนี้
ค่ะ
ไอเบิ้งว่า อันไหนคือคนไหนคือย่านุ
คนนี้
ไม่ใช่คนนี้เหรอใส่ชุดเหมือนกันเลย
โอ้
โอ้ย
จักยัง
จัก
สู้
ไอ้
คนไหนคือย่านุคนไหนคือย่านุพนะ ได้กล้าถามเอา
บอแมนมันใส่ชุดฉันมันใส่ชุดคือฉันนี่แมนบอก
โอ้ยสุดคือเขาก็แยกแยะหน้าตาได้อยุดอกแม่
เอาแยกแยะตรงไหน
ไม่ใช่แค่หน้าตา
เออ
แยกแยะตรงทรงผมก็ได้
ใช่ ผมเจ้าของมันเป็นเอกลักษณ์ปุ่นกว่ามันขึ้นยักษ์สึนามิ โอ้ช่วยไหวโย
ไม่ได้ศิลปินมาหลายผู้หลายคน
มาหลายคนแม่
ให้กูถามเนี่ย
ถามมา
เอาเงินใส่ใจ
เอาคำตอบบ่
ฮะ
เอาคำตอบอยู่บ่
เออ
ใจพูดละเคืองเดียวมือนี่
ป้าสันเนาะ
เอาแต่สีเมียได้สุดแย่งหนาบ่แห้งหรอกไหม
บ่ไปก็แล้วกันละ
พี่ไปก็ไปทำไมเว้ยมันสิเป็นเงินอยู่หันมากูเลยเราเองกันเลยตัว พูดละเครื่องทอนละพี่น้องคันพี่น้องเขาบ่หอดพันมือนี่ว่าต้องเอาคาตัวจะคน
บ่เป็นหยังค่ะ
พี่น้องเอ้ยฝากเขา
เดี๋ยวส่งไปขายกันได้ค่ะ
คุมนะครับเด้อ
อีหล่าลูก
เออ
มาอ่อนมาบอกอีพออีแม่เฮาเนี่ย มื้อนี้คันคนเขาหน่อยเฮาบ่มีเงินใจมีในฐานะที่หนูเป็นลูกพ่อนกหนูบอกพี่น้องเขาคุ้มแน่และตนศาสตร์เฮาเนี่ยมีบ่ยืน
โอ้ย
เผายืนเผาอยู่นะเฮาบ่มีเงินใจ
พ่อ
เขาจิบ่เขากุ้มย้อนเจ้าเลือดตัวสัตว์
คุณย่าคะ
ฮะ
ถ้าจะพูดขนาดนี้ทำไมไม่ทำเองเลยคะ
โอ้โอ้
หนูเว้าเร็ว
คือจังลูกกูสิมีปัญหากับแม่เงี้ยหนูนี่ล่ะ
ๆพี่น้องคะ
พี่น้องคะ
อ่อนๆค่ะนี่อ่อนก็นี่พี่น้องคะ
พี่น้องคะ
โอ้
เอออ่อนด้วยลูกว่ามันป่วยเด้
อย่าอาปากแห้งปานนั้นลูก
เขากลุ่มเนี่ยเด้อค่ะ
พี่น้องคะเขากลุ่มนะเด้อค่ะ
หนูบ่มีเงินใจกับตัวศิลปินแล้วค่ะ
โอ้จะอีหยังเนาะ
พี่น้องคะอย่าลืมเขากลุ่มนะคะ ถ้าเขาบดอันพ่อพันคนนี่พ่อนกกับยาโนนี่บ่มีเงินใจหมูหนูแท้ๆค่ะ
เอาหนูก็สิเอาอยู่ป่ะลูก
เอาค่ะ
ปวดโอ้ข้างเนาะมึงไล่นี่พิเศษได้ล่ะ
ย่าเชื่อไหม
เออ
แม่มาร์คจมให้แล้วนะ
ว่า
คุณย่าไม่จ่ายตังค์แม่มาร์คสักทีอ่ะ
เอากูวันมีเนาะเห็นไหมขัน
เป็น
บอกความจริงกันกูมีกูก็ให้ตัว
ตอบ ตรงๆนะลูกนี่เขาเรียกว่าคนจริงใจ
เออ
ตอบตรงๆ
ไม่มี
ไม่มีไม่หนี
ไม่มีคือไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่าย <laughs> ไม่ตอนนี้น่ะเห็นไหมพี่ๆศิลปินมาหลายคนเลยถ้าพี่น้องเข้ากลุ่มปิดน้อยเราไม่มีตังค์จ่ายนะ
ดีนะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
เอก
อย่าง
มึงสิมีเงินไปเฮ็ดแชวไว้ใหญ่
กูก็คิดยากอยู่ กูมาหลายเอกจังเลยจังว่าอ้าว
เอาจะได้เฮ็ด
แม่นยัง
เบียร์เก้าอี้พัดหาแม่มึงตีแบบนี้
โอ้ย
โอ้ย
จังสี่กะเฮ็ดดู
อ่างตะบับบ่ได้อยู่เสียงวีหกเนาะบักภาคเงย คนละคณะ โอ้ย เป็นกูว่า <laughs> อยู่ใส่ก่อนรักการโชว์ตี
มานี่ดูมานี่มานี่มานี่ มื้อนี้ไปเฮ็ดหยังก่อกับบ้านพักอลังการโชว์มื้อนี้ มันเป็นได้ก่อ
ไปต่อน้ำ
เออ
ต่อไฟ
เออ
ไฟก็ติดแล้วน้ำก็ไหลแล้วแต่ว่า
เออ
พอท่านกล้าไปนอน
เป็นหยัง
ใกล้วัด
เออ เกี่ยวหยังกับไก่วัด
เออมึงบางวัดดูวัดเขาเจ้างดงามอลังการกระดอก
ญาติผิด บ่ได้บ่คือใกล้วัดบ่ได้ย่านผี
โอ้ย
โอ้ ย
ญาติ
พี่กับที่หน้าตาคือมึงติ
บ่ข่อยบ่ได้ย่านผีเลย ข่อยย่านผิดกันกับพระ
เป็นหยัง
เอาทั้งนั้นก็ดีทั้งวัดทั้งนี้ก็ดีลองคาราโอเกะนะมันก็
<laughs>
มึงบ่ต้องย่านดอกที่อยู่ไกลวัด
เออ
สิ่งที่มึงควรย่านนั่น
อย่าง
มันอยู่ไกลโรงพัก
เออ
เป็นอย่าง
มึงก็บอกคำนึงว่ามึงอยู่ไกลโลกพักเอา
คนที่ย่านให้อย่างถือจับข่อยก็ไม่ได้เดือดร้อน
ไปอย่าง
เจ้าเดือดร้อน
มันหมายถึง
คอยสบายก็อย่างพอถือจับไปปั๊บเขาไปเอาข่อยไว้ในห้องขัง
คือเป็น เออ
นอนขาก้อยห่างเจ้าพุ่นเป็นผู้แลนเอกสาร
โอ้
มันบอกอีหลีนี่เนี่ยเมีย
ย
มันคิดไปเบิดแล้ว
มันเออเนอ
แต่ว่ามีหม่องหนึ่งที่กูบ่อยากมึงไปเลย
ไปยัง
มองใด
ห้องไหน
มันอยู่ไกลโรงพยาบาล
เพราะเป็นหยังไปเรื่องแล้วโรงพยาบาล ไปดูแล้วไปดูอยู่โรงพยาบาล
เออ
ไปดูแล้วว่าไปยังเขาเห็นหน้าเขาจัดยาทารถ
แพ้
ครับ
แต่ว่ามีหม่องหนึ่งที่มึงสิมัก
ห้องไหน
มันอยู่ไกลสนามฟุตบอลที่เด็กหน่อยมาเซาเตะบอล
เนี่ย
เออ
ห้องขนาด
แม่น
ผมจะไปเบื้องแล้ว
ไปยังก่อน
ว่าเป็นจะไป
ไปยังก็ไป
ไปยัง
เขาแอมตะข่ายไว้มันเขาไม่ได้ขนาด ไปเรา
แม่นเขาได้กับว่ามีประโยชน์
ไปไง
เพราะว่าไม่ไงต้นเหลียวแล้วหลวบตึงไปแล้วบางหัน
เนาะ
เพราะว่า
จะว่ายี่หลิวเด้อสู
อาณาเขตนั้นมึงต้องขออนุญาตต้นหลิวเด้
เนี่ย
แมน
ต้นหลิวเป็นเจ้าแม่แล้วตอนเนี้ย
โอ้มันเอานักฟุตบอลติ
ฮะ
แพ้ แม่
ตอนนี้ต้นเลี้ยวก็ตั้งวง
แม่ตั้งวงคือกันตั้งวงหมอลำบ่แม่
ตั้งวงไพ่
เอาเจ้าคือสิหัวจักคักแท้แม่
มันมาหับเด็กหน่อยอยู่นี่ไปแข้งซูมือนะ
อ้าวต่อไปกูจะได้เขาหันตัวดิ
<laughs>
เพราะได้ไปใช้เรากู
แม่
ครับ
แต่แบบมีหม่องหนึ่งเลยที่มึงติเสียเปรียบ
อะไร
ตอนนี้เขากำลังสร้างสนามฟุตบอล สร้างสนามฟุตบอลอยู่หน้าบ้านนุ่มโกนี่
เห็นอยู่
ถนนเสียนเฮาที่เขาเจ้าปูพื้นมองนี่
เห็นอยู่
เขาจะสร้างสนามฟุตบอลยาเทียมให้มาเซาเตะอยู่นี่แมนแล้วราคาถือก็ยุกู้แก้วพร้อมเด้แมนมองนี่ถือกว่าเอายิ้มให้หยัง
กูก็ว่ามันไก่บ้านเสียงวิหกนี่ล่ะ
ไม่ใช่บ่ยังกระซังไม่ใช่โนแล้วบ่มักนักฟุตบอลแล้วบ่ค่อยมักกว่าไหนบ่ค่อยถือ
ไปใจให้หนูนะเด้อหนูสิเส้นเขาไว้
เส้นหยังลูก
อันหนูสิไปเช่าเตะ
โอ้ย
อีหล่าโรงเรียนบ้านคอดอนแค้นกับพ่อเหรอลูก
หญ้ามันแข็งนะย่า หินกะหลายหลายเศษแก้วกะหลายหลาย
ผู้ใดจะเอาแก้วไปหาทุบอยู่น้ำมูนั่นลูก
ซุ่มหมอลำเฮาล่ะ
ดีแล้ว
ว่าได้มีขวดขาดไปจักเทื่อเด้อ
หนูย่าเห็นแล้วนี่คนทุบขวด
ไปถามเขา
ทุบทำไม
เออ
เมื่อไหร่เขาทุบเมื่อไหร่
มือกินเลี้ยงงานเลี้ยงมึงบอกหลานไปมึงรับผิดชอบไปเลยมึงบอกกับหลานเลยมึง
บอแมนจ่อเป็นคนพาข่อยไปทุบ
ปาดขาหลานบอกเลยขอโทษหลานเดี๋ยวนี้ขอโทษหลาน
ลุงขอโทษเด้อ
ว่าไหวหลานคุยไหวลูกคุยหยัง
เอาแล้วบอกให้ขอโทษเนาะแล้วเป็นหัวหน้าข่อยก็เสื้อหัวหน้า
อย่ามาขอโทษหนูหนูไม่ได้เป็นคนเหยียบ
เอาเหรอ
แต่คุณครูสมชายเป็นคนเหยียบ
ไผ่ล้อมาเดี๋ยวครูสมชายไปเดี๋ยวขอโทษถือคนมาล่ะ
เฮ็ดดีดอกเฮ็ดดีเอาจะเรียนง่ายมัน
เรียน
ยัง
ยกมือไหวหลาน
เอาธรรมดา
โอ้ยแม่เอ้ย
ขอโทษเนาะ
บักเขตมันยกมือไหวหลาน
นั่นล่ะ
เจ้าน่ะยกมือไหวผัว